แล่นมันก็อยากแล่นถามแล้วเนาะคอยย่างเอาแหละบักโป๊เบิ่ง เบิ่งมื้อนี้เบิ่งน้องย่านน่ะ
จะนอดลูก
เออ จังหน่อยล้มย้อนมันแหละลูก
บ่ให้กินแม่นบ่
ให้กินก่อนก็บ่ได้บ่ ให้
อดแล้วบาดนี้
กินก่อนดีกว่า
เออคำว่าพอตู้อ้วนมีโทรศัพท์มาให้น่ะนุ่นก็สิให้ตัวนี้ อ๋อมีการแลกเปลี่ยนแม่นบ่
เอา
เออทุนหัว
นะสบายดี
โดย
เนาะเออ
สบายดีปะ
อามาให้
อืม
ลุง
นอด
เอานี่ให้แม่ตู้เต้นนะแม่บัดนี้เอาอันนั้นของตู้อ้วน
อ่า สาธุ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
ท่านต้องเชื่อลายพอ
เอาตัวใดให้แม่เจ้าสิหิวตัวใดลูก กระเพได้ <laughs> หิวนั่นบ่ ไปจ้ะ พาล่มได้ลูกล่มบ่ได้กินใช่ไหมฮะ เอาป้าดุงเอ้ยเปิดคลิปมามื้อนี้กะ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อป้าดุงเอ้ยเนาะกำลังมาฮอด เอารุ่นก็อย่าแล่นติล่ะลูก แล่นมัน <laughs> แล่นมันก็อยากแล่นถามแล้วเนาะคอยย่างเอาแหละบักโป๊เบิ่ง เบิ่งมื้อนี้เบิ่งน้องย่านน่ะ
จะนอดลูก
เออ จังหน่อยล้มย้อนมันแหละลูก โป๊มื้อนี้เบิ่ง <laughs> สบายดีสบายดีป้าดุงเด้อสบายดี FC เบิดสุขุสู่คนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในประเทศและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องอานนท์เด้อป้าดุงเด้อ <laughs> กำลังมาฮอดนาเนาะป้าดุงเอ้ย เอาน้ำเย็นลงไปให้
มัน
ตู้เต้นก่อน
โตมาลำจับมาขาวชู้จันวะชู้จัน ที่นี่น่ะชู้จัน
ชูกัน <laughs> ชูกัน สบายดีป้าลุงนะลูก อย่ากิน <laughs> เฮ็ดได้ใดก่อนเฮ็ดได้ใดก่อน
จะไปจ่าลุง
ดีๆงามๆเอาเป็นแต่เพลงในกว่าจักบาทนะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุง
นบมือก่อน
สบายดีป้าลุง
โดยมื้อนี้วันหยังลูก
วัน
มันเช้าว่าละบังล่มแล้วประตูบ่ได้กินเลยเนาะ น่ะมึงแน่เอ้าแพรวากำลังมา แพรวาก็กำลังมาเห็นบ่ไอ้รุ่นเปิดประตูนะ เฮ้ยมื้อนี้มีหมู่เด้อมื้อนี้ <laughs> เออมื้อนี้มีหมู่เอ้ยดีใจอยู่ ไป อย่าไปดูดดูได้ลูกมันเป็นกาแฟน่ะ แม่ว่าสิซื้อโอวัลตินให้ว่าบ่เอา
มันแล่นตามก้นแม่นี่นะ
<laughs> มื้อนี้อากาศก็เป็นครึ้มๆคือเก่าเนาะปะดุงมื้อนี้ก็ได้ ทรงสิตกอยู่ ฮาโต แดดบ่สองเฒ่าเฮา เมื่อวานนี่พากันดำไห้นี่ปะดุง ไห้ต่อหน้าอานนท์น่ะเนาะ เฮ้ยอันนี้ก็เป็นข้าวหยอด ข้าวไห้หน้าหยอด มัดพอลำเดียวแต่กะอึ้งตึงอยู่เนาะ ไหหน้าก็ได้ปลาดุงเลยแล้วแล้วเนาะเมื่อวานนี่พากันดำสองไห้นี่วานนี่เนาะปลาดุงเลย สองไห้เครื่องไห้โซตาย <laughs> ยังเหลือแต่ไห้โซตายพุ่นบาดนี้ ยังเหลือไห้โซตายนั่นกับไห้ตะกร้านั่นเนาะปลาดุง กับอยู่อัน เทิงพุ่นอยู่ไห้ตะกร้าน้อยพุ่นเนาะ มันยังนะบัดนี้คืออื้ออะ มันยังเอากาแฟไปให้ตู้อ้วนบ่ เออ เพิ่นมาถามเพิ่นเอากาแฟเพิ่นเบ้าอยู่ว่าเอากาแฟมาเปลี่ยน อันนู้นสิเอากาแฟไปเปลี่ยนเอาโทรศัพท์น้ำตู้อ้วนเพิ่นว่า จักแล้วบ่ได้อยู่ไสบ่ได้อยู่ลุมพี่ว่าซะ
โอ้
อ้า
มีการแลกเปลี่ยนบ่เดี๋ยวนี้
เอาเพิ่นว่าเพิ่นสิเอามาเปลี่ยนเอาโทรศัพท์ได้นั่นน่ะ
ได้แบบนั้นก็ได้
เออถ้ามาตู้อ้วนบ่เอาโทรศัพท์ให้นุ่นบ่ให้อันนี้ นุ่นต้องเอาอันตู้อ้วนต้องเอาโทรศัพท์มาเปลี่ยนเอาอันนี้เพิ่นน่ะ
กาแฟบ่ไป
กาแฟ ได้บ่โทรศัพท์นะลูก
โทรศัพท์หัก
อ้าบ่ยอมให้ได้แม่ตุ มึงเนี่ยบ่ยอมให้ดีดอแล้ว บ่ยอมให้อีหลี
เปลี่ยนหวนนี่เนาะ
บ่ให้กินก่อนบ่ได้บ่ให้กินก่อนได้จะเอาเป็นหยัง
ก้อนนี่บ่ได้บ่คำว่าบ่ได้โทรศัพท์นี่
ฮะ
บ่ให้กินแม่นบ่
ให้กินก่อนก็บ่ได้บ่ ให้กินก่อนดีกว่า
อดแล้วบาทนี่บ่ตู้อดโลด คำว่าพอตู้อ้วนมีโทรศัพท์มาให้น่ะนุ่นก็สิให้ตัวนี้ อ๋อมีการแลกเปลี่ยนแม่นบ่
เอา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 หิวเอาก้อนลูกบักโป๊ะมันดมแล้วฮะ
เออ ขอบใจขอบใจโทรศัพท์นี่อยู่เถียงพุ่นแล้ว
นั่นคือบ่เห็น
เอาน้ำทงเสือลายพอตู้นี่
เฮาบ่ได้ยินเด้อเจ้าเอิ้นน่ะแม่เอิ้นบอกว่ามันต้องเสือลายเด้อทุนหัว
อืม
นะสบายดีเนาะ
โดย
สบายดีปะลุ
อามาให้แน่
ง
เอานี่ให้แม่ตู้เต้นนะแม่บัดนี้เอาอันนั้นของตู้อ้วน
ขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
มันต้องเสือลายพอน้ำเพียกเด้อลูก
น้ำเสือลายน้ำเพียนนี่นะลูกเอ้ย
เมื่อละ ไปว่างๆแล้ว <laughs> บอกว่าเอาเพิ่นว่าโทรศัพท์อยู่ในประตูเด้
ไปเลย ก็ ชิมเบิ่งกาแฟนมก่อนเนาะหลานชายเอามาให้เนี่ย
เลย หลานชายซื้อมาให้
แม่นว่าคันแม่นบ่ได้โทรศัพท์มาให้ก็นุ่นสิบ่ให้ตัวนี้ว่าซั่นนะ
<laughs>
มีการแลกเปลี่ยนดีฮะ
มายังลูก เอิ้นแม่ไปอีกเด้ บ่กินบ่นี่นะแม่ตู้นี่กินนี่นะแม่ตู้ก่อนเป็นหยัง
กินอันนี้ก่อนลูกกินนี่จังเมื่อแม่ตู้ไปพาเมื่อ
มากินอันนี้ก่อนจังเมื่อ
ตู้กินข้าวได้ค่ะ
กินเนี่ย
เออ มาลำตอนเช้าว่าจังแล้วนี่นะ
เออลำยาเนี่ยนี่เลย
ขาดเช้านี่แหละ
เออแต่เมื่อวานนี้บ่ได้ขาดเลย
บ่
<laughs>
ยานนั้นแล้วแล้วก็พากัน6 โมงพอดี
เมื่อโทรศัพท์ให้เพิ่นก็ดู
เออ
เออไป
เข้าห้องน้ำเลย
โลกาถ่าได้เสยเด้อ ว้ายพี่น้องเอ้ยเนาะ โลกาอยู่ดีๆลมผ่าลมฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เอ้ย เสื้อตู้อ้วนนะ เออผ้านะ โอ้ยโอ้ย ผูกเด็กน้อยกับพี่น้องเอ้ย พากันแถวแซวมาเนาะ ดูนะมืดผ้ามืดฝนมาแล้วปะลูกเอ้ยฝนตกเลย แห้งพี่น้องเอ้ยเนาะไหลน้ำไหลดินไหลหญ้า ที่โท แล่นขึ้นมาก็จนสิบ่ทันปลาลุงเอ้ยเนาะ โอ้โห ขึ้นมาเก็บเสื้อผ้าหน้าแพร หาเอากระซ้ำตรงน้ำตรงในพี่น้องเอ้ย หาหกมองเนาะกระซ้ำกะ เออไม่ตู้ให้เด็กน้อยเลย <laughs> ลูกหลานดินมองนอนมุนเบิด เจอเด็กๆก็ห่าวพอเด็กๆ แห้งเติบเนาะบ้านลุงน้ำในดินได้เนี่ย โอ้โอกลงตกแบบงามๆเลย เอาปลาลุงเลยเนาะ หลังจากที่ พากันขึ้นไป หลบฟ้าหลบฝนเนาะ ลงมาสู่ต่อปลาลุงเลยเนาะ ลกได้10 มัดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ ถึงฟ้า อันเพลิงแดดแล้วเพื่อนลุงเลยเนาะ พากันลงมาลกได้10 มัดแล้วพูละ10ปลายมัดแล้วพี่น้องแม่น้องนุ่นหาก็ได้10ไปกินน้ำเนาะ โอ้ยเอามีตู้น้ำ <sighs> นั่งไปเลยตู้เฮากะ ตู้พากันลกก้าสองคนปลาดุงเลย
แล้วก็หา
หาก็ได้50เนาะเสกอยู่ ได้เท่าไหร่
แล้วก็50 60
ตัวนี้ 50เนาะตอนเฮาแล่นขึ้นปบผลนะเนาะ50 60 70ยังอีก30
สิฮอดร้อย
จังฮอด100ปลาดุงเลยเนาะ จะฮอดบ่เนาะ
บ่อยู่บ่ส่งดอก
เซาเมื่อยก่อนจักหน่อยหนึ่ง
อ้วนกับมือ
พากันโลกาสองคนตู้อ้วนกับเมื่อทิมพีพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเฮือนดี อยู่บ้านเฮามีคนตายพี่น้องเอ้ย เด็กๆคือสมอยแต่เนาะ
จักอยู่ที่หยังสมองอยู่เลย น้องจัก
ให้อรุณ
สิพาน้องไปซะ
ไอ้อรุณอยู่นำ
หากบ่ไปแล้วหากบ่ไปแล้ว เรียน
เมื่อยพี่น้องเอ้ย ลืมเอาไม้ตั้งกล้องลงมาเลยบ่ได้เห็นบรรยากาศ โลกะเนาะเบิ่งไม่ตู้นี่แหละป้าลุงเอ้ยโลกะเนาะ เบิ่งไม่ตู้นี่แล้ว
คนบ่กล้าไว้จังติ
โลกะกับโลกะไว้ครับ
เหยียดแข้งเหยียดขาไปนำ
เหยียดแข้งไปน้ำโลกะก็ได้
บ่ไหวนะ เข่าเลย
แล้วบ่ให้อัน บ่าวอันขายปลาแล้วเว้าว่าช้าจังไดเนาะ เหยียดแข้งไปนำ
เข่าแล้วคือยังหนุ่มนะ
<laughs> กากะยังเดือดแต่ตอนนี้ได้บัดนี้ปลาดูไว้เนาะ เบิ่งคือหลายเพราะว่าเฮาบ้านงานใหญ่แต่ว่ามันเป็นกาห่างเด้ เห็นเด้ น่ะมันห่างเนาะปลาดู มันบ่ที่เนี่ยมันห่าง มันก็เลย ลกวับวับไปเนาะ ตั้งแต่ตอนแต่คานะ กาตั้งพุ่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะมาฮอดพี่หาก็เลยกา70นึงน่ะ ความจริงแล้วเบิดหลายประมาณนี้มันก็โยเป็นร้อยไปเลยเนาะ
เป็นร้อยเป็นแล้วเจ้า
ชาเคยลกตะเกา
ตาดกเก่านี่รถ
เพิ่นว่ากล้าบ่มาปีนี้ปลาลุงเอ้ย ตะเก่านะกล้าสอบหนึ่งนี่เขาปลูกสอบหนึ่งนี่สิได้กล้าอยู่ประมาณ300มัดหรือ400มัดเนาะแม่เนาะ
เกือบฮอด500พุ่นนะ
เกือบห้อย 500ถ้าว่าเขาปลูกเต็มกระสอบนี่พี่น้องเอ้ยได้กล้าอยู่400กว่ามัด แต่ว่าอันนี้นี่ หาก็เอาไปจักร้อยได้นี่
ได้หา
ประมาณ
ร้อยปลายนะ
200บ่ 200ปลาย
ร้อยปลาย
100ปลาย
ตัวนี้เด้เนาะลืม200 ปลาย
200 ปลาย นี่เบิดนี่ฮอดบ่400ธรรมดานั่นก็400เนาะ ปกติสิประมาณเกือบ500อ่ะพี่น้องเอ้ยธรรมกามานะ ก็ถือว่านั่นอยู่
อันนี้สอบเดืองอันเด้
มันก็สอบบ่ใหญ่แน่ติ
สอบเดืองของป้าเฮียมอันเด้กะเข่าน้ำป้าเฮียมน่ะ
ของเฮาโดดเฮ็ดปุปะไปเลยน่ะ จะเป็นแนวใดพี่น้องเอ้ย ปวดแข้งปวดขาค้านไป ปวดทั้งพุ่นกับป้าเพ่ง พันมาลำหน้านี่แล้วบัดนี้มื้อนี้โลกะมื้อนี้เนาะ
เดียว มื้ออื่นเพิ่นนำเพิ่นก็ว่าบ่ได้กล้าแล้วเพิ่นนะ
บ่ได้กะแล้วเพิ่นทำยากเพิ่น
เพิ่นว่ากล้าห้าง
โอ้พุ่นน่ะมืดผ้ามืดฝนมาแล้วพุ่นน่ะปลาลุงเอ้ยพุ่น ฟ้าตกตอนแลงบ่จักเนาะ ดูว่าอันว่า ฝนนั่นที่ว่าตกเว้นนี่ไปจ้ะไหลไปพุ่นเลยมีตุ
ลายไปพุ่นติ
เออยันไหลไปพุ่นได้
แม่นใช่ไหม
แม่นๆอะไร
ครึ่งไปพุ่นเลยติ
เออหึ่งๆๆไปพุ่นเลย
กันเว้น
เว้นนี่ทางพุ่นบ่ได้ตกเลย สิไปตกพุ่นบัด เอาซะป้าลุงเอ้ยเนาะคลิปนี้ก็สิได้ ลำลาป้าลุงไปเด้อเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าป้าลุงเอ้ย โลกาต่อก่อนบัดเนาะ เพื่อค่ำสิบ่ได้บ่30 40บ่ได้ฮอด100ปลาย <laughs> เบิดมื้อเบิดเว็น <laughs> สบายดีเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะลาไปด้วยภาพบรรยากาศอยู่ตะกร้าเลย